มาแล้วครับขบวนห้าสามหนึ่งนะครับ ได้ QSY ห้าสองหนึ่งสองทำขบวนมานะครับวันนี้ วันนี้มาสายนะครับมาช้านะครับวันนี้กำลังจะผ่านบ้านแฮด แปดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ ช้าอยู่ราวๆหกร้อยสี่สิบหกนาทีนะครับวันนี้ ถ้าไม่มาสายนี่ไม่มีโอกาสจะได้ถ่ายนะครับขบวนห้าสามหนึ่ง เพราะว่ามาดึกมากๆนะครับ ห้าทุ่มเที่ยงคืนหนึ่ง ผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมีขบวนตองห้าตามหลังมานะครับ แล้วก็ขบวนห้าห้าเก้านะครับ ขบวนห้าห้าเก้านี่ตามหลังสี่หนึ่งห้ามานะครับ อันนี้ขบวนสี่หนึ่งหกก็กำลังจะเข้าบ้านแฮดแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้เช้านี้รถเยอะนะครับ